สวัสดีครับคุณผู้ชมสถานีโทรทัศน์ NBT พาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจากสนามสิงห์สเตเดียมครับระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับสโมสรการท่าเรือ FC
ทางฝั่งของเจ้าบ้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็มาในระบบ 3-5-2 นะครับ ฝั่งของการท่าเรือนะครับ วันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็เป็นวรวุฒิศรีสุภา
เกมเริ่มนะครับ บอลอยู่ที่สิงห์เชียงรายในชุดเก่งนะครับ เสื้อและถุงเท้าสีส้มกางเกงสีดำธนบูลเกษางรัตน์ก็ไม่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเซโกซัวเรสครับวางยาวมาแล้วโอ้โหบอลมันตกพื้นไปเป็นใจเข้าทางสลานนท์อนุอินนะครับดูแล้วโชจีฮุนนี่เป็นตัวเชื่อมเกมแล้ววางยาวสวยมากไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้โอ้โหได้จังหวะแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับสิงห์เชียงรายได้หรือเปล่าโอ้โหเหมือนจะมีธงตีขึ้นมาครับธงครับไลแมน มาตีธงล้ำหน้าไปแล้วเกือบ <laughs> ไปแล้วครับทางด้านของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเกือบได้ประตูขึ้นนำครับ
ต้องมาดูครับว่าล้ำในจังหวะแรกหรือว่าจังหวะ 2 ที่เปิดให้เข้าฮอสนะครับ
ต้องเช็ค VAR นะครับ เนี่ยครับ มันดู ใน ลายนี้ตอนแรกยังไม่ชัดครับ ต้องปล่อยผ่านไปก่อนแล้วก็มาเช็ค VAR ครับ แต่ว่า วรวุฒิยังเจ็บอยู่ดู VAR แล้วชี้ครับได้ประตูครับไม่ล้ำหน้าครับ โอ้เป็นประตูขึ้นนำของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับการออกบอลตรงนี้ของโชจีฮุนนี่สุดยอดมากครับทั้งวิสัยทัศน์และก็น้ำหนักในการให้บอลครับโอ้โห แล้วก็จบเข้าไปโดยชัยวัฒน์บูรานครับเนี่ยนะครับดูอีกครั้งครับธนศักดิ์ให้โชจีฮุนวางแล้วเนี่ยครับ โอ้โห ต้องชมการให้ของโชจีฮุนเลยครับ ทางด้านชัยวัฒน์ครับทำประตูให้กับสิงห์เชียงรายขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่3ครับ
ก็เรียกว่ายังเป็นฝ่ายที่เชียงรายครองบอลได้มากกว่าอยู่นะครับ
สุริยาครับเปิดบอลมาบิวมงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้โหบิวโรซิมามงกดไม่ลงครับ
ก็วิ่งแอบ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 มา ก็ได้ ลุ้นทุกทีและลูกนี้เน่งๆครับโอ้โห โซจีฮุนครับ สับยิงแต่ว่ามัน
เอาเลยครับการท่าเรือลุยขึ้นมาบ้างครับบดินทร์รอเควินเติมมาเควินได้เปิดลูกนี้โอ้โหแปไม่เข้ากรอบครับเนลสัน โอ้เนลสันโบนีย่าครับโดนบรินเนอร์เอลิเก้กดดันครับ
ต้องไปร้องไห้กับย่าเลยครับ
หาช่องกันขึ้นมาใหม่ครับการท่าเรือ บดินทร์ครับมาเปิดลูกนี้มาให้กับเควินเติมมาสวยครับแล้วเปิดมาเซโกซูเลสปาดบอล มันแรงเกินตัวไปหน่อยครับคือปาดมาถึงบอลได้ดีเลยครับแต่ว่า จังหวะจับบอลครับโอ้โห แรงออกหลังไปเลยครับ เควินต่อมาที่บดินทร์ บดินทร์ผาลาเอายังไงดี เลี้ยงตัดเข้ากลางมาครับเพื่อเปิดพื้นที่ในการให้บอลแล้ววางอย่างสวยมาอดิศักดิ์ไกรสอนจับโอ้โห จับลงดีแล้วครับแต่ว่าเปิดติดทางสุริยาสิงห์มุ้ยครับ บอลมาที่โกซุนกิครั้งหนึ่ง ธนบูรณ์เปิดมาเกือบสั้นแล้วมาสุดท้าย ยังได้ลุ้นจากฟรีคิกครับบดินทร์ผาลาไปโดนโชจีฮุนครับทำฟาวล์ ฟรีคิกระยะหวังผลได้ของการท่าเรือครับ เควินข้ามให้ชับปุยปั่นยิงเลยครับบอลไปเข้าซองสลานนท์อนุอินครับ จะเปิดแบบไหนครับแต่ว่ามาดูภาพช้าฟรีคิกของชับปุยได้ลุ้นครับยิงเข้ากรอบบอลพุ่งแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยทางด้านของสลานนท์ไปยืนดักอยู่แล้วไปรออยู่แล้ว การท่าเรือเก็บได้ตอนนี้บอลอยู่ที่โกซุนกิ บดินทร์ให้โบนิยาแล้วตัวบดินทร์เนี่ยโดนเกี่ยวได้ฟาวย้อนหลังเลยครับ
ทดแค่1นาทีนะครับในครึ่งเวลาแรก
สลานนท์สั่งกำแพงครับบดินทร์ได้สัญญาณจากผู้ตัดสินยิงลูกนี้ยิงเลียดครับเลือกยิงเลียดติดกำแพง บิวพาบอลรอเพื่อนเติมแล้ววางให้ชัยวัฒน์อย่างสวยเอาละครับดูจังหวะโต้กลับของทางเชียงรายชัยวัฒน์เปิดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นวรวุฒิครับมาบล็อกได้ก่อนครับ แต่ทิ้งมาได้ครับการท่าเรือรอดไปธนศักดิ์ศรีใสเก็บบอลได้ธนศักดิ์ ลุยมาแล้วให้มาที่โชจีฮุนครับโชจีฮุน ตบเข้ากลางมาตั้งป้อมยิงติดบล็อกแต่ว่าโอ้โหฉลับเกือบจะเข้าเหมือนกันครับ
เป็นจังหวะลุ้นของท่าเรืออยู่ดีๆแท้ๆนะครับเตะฟรีคิกกลับมาแต่ว่าติดโดนโต้กลับครับแล้วก็ เป่าหมดเลยครับ
จบครึ่งแรกครับสิงห์เชียงรายก็นำการท่าเรือ FC อยู่1-0 ได้ประตูจากชัยวัฒน์บุราณครับในนาทีที่3ของการแข่งขันนะครับกลับมาติดตามฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับจากสนามสิงห์สเตเดียม ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับ การท่าเรือ FC กันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังซัวเรสโยกจะหนีโชจีฮุนแล้วแทงลูกนี้มาเอาอดิศักดิ์ไกรสอนไปเอาบอลมาได้เปิดไปติดธนศักดิ์เข้าทางเควินเปิดมาก็ติดบรินเนอร์ บดินลองยิงลูกนี้เข้ามาแต่สุดท้ายครับ ต้องชมคนนี้ครับสรานนท์อนุอินก็ล้มตัวตะคุบเอาไว้ได้ครับแล้วเชียงรายลุยมางัดจังหวะนี้ปิวอ้าว มาจะฟ้องเอาจุดโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเลยครับ บอลขึ้นทางซ้ายอีกครั้งครับของทางการท่าเรือเควินดีลมลำครับพาบอลมาแล้วเปิดลูกนี้แต่ก็ลึกไปเข้ามือสลานนท์อนุอินนี่ครับ ซัวเรสเปิดโอ้เกือบจะโดนฟิลิเป้ดักได้แต่สุดท้ายกลายเป็นดีครับบอลไปเข้าทางเควินดีลมลำครับตะลุยขึ้นมาเควินให้มาที่โบนิย่าโดนกระแทกโดยบรินเนอร์ เป็นฟรีคิกของทางการท่าเรือนะครับบรินเนอร์ไปฟาวครับ เซโก้ซัวเรสครับจะรับหน้าที่เล่นเตะมุมจังหวะนี้ของการท่าเล่นฟรีคิกจังหวะนี้ของการท่าเรือเลือกยิงเลยครับแล้วติดฉลับมาเข้าทางชับปุยโอ้โห ชับปุยยิงลูกนี้ชนคานออกอย่างน่าเสียดายครับ
โอ้โหมันเน่งๆจริงๆครับลูกนี้ ลูกแฉลบมาเข้าทางชาปุย เดียวครับ ได้เดียวเดียวแต่ว่าลุงตอนจังหวะยิงมันเหมือนกับตัวมันเอ็นไปข้างหลังนิดนึงครับก็
ยานิกโบลี่กับนูรุนศรียันเกม ส่วนคนที่ออกไปก็เนลสันโบนิย่านะครับ ชาลิวชับปุยครับรับหน้าที่เปิดเตะมุม เปิดมาโดนมงสกัดไว้มีตัวยิงแถว2โอ้โหณัฐวุฒิยิงลูกนี้เบาเหลือเกินครับ บิลโรซิมาบิล ฝากมาที่เพื่อนแล้วบิลให้ทะลุลูกนี้สนุการตั้งป้อมยิงโอ้โหชนคานครับ บิลโรซิมาครับกระจิ้มลูกนี้นี่โอ้โหสนุการได้หลุดเลยครับ ซัดเต็มเต็มยิงยัดอัดไปเลยครับแต่ว่า บอลนั้นเนี่ยมันพุ่งไปชนคานครับเนี่ยครับโอ้โห
สารนุการเพิ่งลงมาใหม่นะครับส่งลงมาแล้วก็จังหวะนี้นี่ซ้ายเต็มข้อเลยนะครับ
น่าจะเป็นชาลิวชับปุยอีกนะครับที่จะรับหน้าที่กับฟรีคิก ลูกนี้ ชับปุยเปิดครับโดนมงสกัดเอาไว้แล้วโชจีหุนมงไม่ถึงอดิศรพงษ์รักได้บอลเปิดมาเซโกสอ้าวยิงยัดเข้าไปเลยครับ โอ้โหเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ ทำประตูตีเสมอให้กับ การท่าเรือ FC เป็น1-1แล้วครับ
เรียกว่าไม่ต้องคิดเยอะครับอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแล้วซัดให้เต็มๆไว้ก่อนครับ มีโอกาสเก็บ3แต้มเหมือนกันเหลืออีกประมาณ10นาทีนะครับ
เซโกซูเรสครับงัดลูกนี้สวยมากครับเควินดีลมลำเติมขึ้นมา เควินโยกเข้ากลางมาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหได้ชาร์จครับไม่เข้ากรอบ โอ้นูรูนศรียานเกมครับโอ้โห ให้สั้นๆมาโกซุนกีเปิดมาจะจักรยานอากาศแต่พลาดครับอดิศรเซโกซัวเรสเก็บได้ไหลมาแล้วเควินโอ้โหปั่นลูกนี้ครับ หลุดกรอบออกไปแบบได้ลุ้นเลยครับติดบรินเนอร์อ่านจังหวะดีแล้วตามมาปั๊มบอลแต่ว่าเซโกซูเรสเอาบอลไปได้ครับ เซโกซูเรสเปิดมายานิกโบลี่เอาเลยครับเพราะว่าบรินเนอร์หลุดตำแหน่งไปแล้วโบลี่เปิดมานูรูนพักอกแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห เป็นประตูขึ้นนำของการท่าเรือ FC เลยครับจากนูรูนศรียานเกมครับ
โอ้โหจากจังหวะฟาวล์ริมเส้นนะครับโอ้เชียงราย โดนเล่นเร็วจังหวะนี้เปิดเข้ามาโบลี่ไปเก็บบอลไว้ได้ในแดนหน้านะครับแล้วก็เปิด หันมาที่นูรูนเหมือนจะไม่ดีเลยครับเบาแต่ว่านูรูนนี่สปีดต้นดีนะครับ ไปแตะบอลหนีแล้วก็จิ้มครับ สวนกับทาง สารานนท์ครับ ออกมานี่ไม่ถึงนูรูนครับบล็อกไม่ทัน เข้าไปครับทำให้ท่าเรือพลิกกลับมาขึ้นนำครับโอ้โห เรียกว่าพลิกนรกเลยนะครับจากโดนนำมา นำ จนได้ครับ2-1ครับโอ้โหท่าเรือ เลยทำให้ท่าเรือนั้นเอาอยู่ครับแล้วก็ค่อยๆเบียด
เอาละครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็แพ้การท่าเรือ FC ไป1-2ครับ
We are fans.